ตอนนี้นะคะ น้องอิงจะลงสระว่ายน้ำแล้ว
ลื่นนะลูกหนูลื่นปื้นกันนะลูก
อ่า ฮึบเอาตรงนี้ก่อนป้าเนี่ยอ่านั่งเล่นตรงนี้ก่อน ว้าว อุ้ยอุ้ย
แป๊บนึงนะลูกนะ
อ่ะน้องอิงยืนกันน้องอิงยืนไหม
ต้องยืนดีๆนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ตุ้ม โอ้ยลมเย็นเลยน้องอิง
ลงเลยนะลงนะ
ไอ้ยะอุ้ยอุ้ย ฮะ
แม่ลงแม่ลงด้วยเหรอ
ให้แม่ลงด้วยเหรอคะ เอาขับเลยขับเรือเลยอืม โอ้ขับมาหาแม่เล่เลยแล้วขับมาเลย
ไปไหนไปไหน
ขับมาเลยบึ้น
ไปไหน
ขับมาไหนเอาขาตีน้ำน้องอิงเอาขาตีน้ำ
อืม
บืน
อืม
โอ้โห จะว่ายเหรอลูก โอ้น้องจะว่ายน้องจะว่าย
ไม่ได้เหรอ
น้องว่ายบอมบอมเหรอ
เราบอกแง่ลูก
อ่าเอา เอาเอา
ป๋าต้องจับดิป๋าไม่จับน้อง
ป๋าต้องจับนะ
น้องก็บอมแบกมาดิ อ๋อน้องเกาะเหรอ
อ๋อเกาะเกาะอ๋อเกาะ
นั่งเหรอ นั่งเหรอ นั่งเหรอ
<laughs> เดี๋ยวแม่เอานี่ให้แม่เอาเต่าให้ อ่าเดี๋ยวแม่เอาเต่าก่อน
เต่าต้องสูบนะ
ไม่ใช่เอาเต่าไอ้นี่ไงเต่าว่ายน้ำ โอ้เดี๋ยวแม่เอาเต่าก่อนนะ ตุ๊ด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  ว้าวเดินมาเอาเต่าก่อน เอาเองเต่ามาแล้ว
มาแล้วเลย
เฮ้ย จุ่ม
อืม อืมอืม
เฮ้ย
นี่ต่อสีแดงนะ
อุ้ยดูว่ายว่ายน้ำแข่งกับน้องอิงตุ๊ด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 อุ้ย
อืม
อุ้ย
อืมไปไหนแล้วนะ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้หาผีมากนะ
อุ้ย
นี่มาไป
มาแล้วมาแล้ว พี่เต่าว่ายน้ำมาหาแม่เล่แล้ว มาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยน้องอิงว่ายน้ำมาหาแม่เร็ว
นี่ เอาไปแล้ววิ่งไป
ตุ๊ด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 
อ่ะว่ายน้ำแบบไหน
จับเขาอย่างเงี้ยพ่อจับลอยอ่ะแล้วให้เขาเอามือตีอ่า
เอาไหม เอาไหม
เอาไหม อ่า
เอาว่ายน้ำแบบนี้นะ
ว้าว อ้าววันนี้นะคะน้องอิงจะโชว์ว่ายน้ำโอ้เอาน้องอิงว่าย
ว่ายน้ำ
เอาว่ายเลย
ดึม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 
เอาดุมดุมดุม โอ้ <laughs> กินน้ำไปหน่อย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาว่ายต่อไป
ไม่เป็นไร
อ่ะไป
อ่ะอ่ะสะบัดขา
อ่ะเงยหน้าหน่อยน้องอิงไป
สะบัดขา
กระดกขาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอออย่างนั้นละลูก
สะบัดขา
ไป เออเออเออกระดกขาตีขา
สะบัดขาข้างขวาข้างขวาข้างขวาเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
เอาไปขวาไปขวา
ตีขาน้องอิงตีขาเอาตีตีตุ๊ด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 ตีขาเลย
ไปหาแม่ สะบัดขาไปหาแม่
นี่มานั่งตรงนี้ไหมข้างบนมานั่งข้างบนไหมคะ อ่านี่มานั่งข้างบนได้
ลื่นลื่นข้างบนลื่นไม่อยากให้เดิน
นี่ไงนั่งนั่งนั่งได้ นี่นั่งตรงนี้นี่อ่า อ่าว้า
พึ่งพึ่ง พึ่ง
ว
พึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พึ่ง
นี่มีนี่นี่ไอ้ เต่ามานี่แล้ว
ระวังลื่นระวังลื่น
อย่าลื่นนะคะระวังลื่นนะคะ
โอ้โหกระแทก
น้องเขาเล่นนู้นน่ะนะ
โอ้สระนู้นลึกลูกน้องอิงต้องนั่งฐานนี้นะคะเออ
เอาแค่ตรงนี้พอแล้วลูก มันลึก
เออ โอเคยังวันนี้โอเคยังคะ
นี่พ่อทำแบบนี้
นี่นี่ดูนะดูป้านะ
ดึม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 
โอ้โห
ดึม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 
น้องลงไปมั่ง
อืมน้องลงไปมั่งเอาพร้อม
ป้าอย่าอะไรล่ะป้าปล่อยก็จมป๋อมแปมมาดิ
ป้าอยากก็จมมาเดี๋ยวลูก
ลองไหมล่ะเอาไหมเอาไหมป้าปล่อยไหมป้าปล่อยป๋อมแปมไหม
เอาไหมเอาไหม เออ
โยนเลย โยนเลย
<laughs>
เล่นไหนคะ
ตรงนะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้นะ
แต่ตรงนี้น้ำตื้นหน่อยใช่ไหม
แม่ เอาพึ่งเลย จมลงไปตรงนู้นนะลุงนะ เอาตรงนี้น้องเล่นได้น้องอยากเล่นตรงนี้น้องนั่งได้
โอ้โหโอ้โหโอ้ตรงนี้นั่งได้เออ นี่อ่ะนี่อ่ะแม่เอานี่ให้
อ่าเต่าเต่าเต่า
เต่าเต่าลอยเต่าลอยเต่าลอยเต่างอยเต่างอย โอ้โห
นี่เอา
อาตาลงในน้ำเลย
นู่น
อาตาลงในน้
แม่เอาอะไร
ครับบัง
ข้าวผัด
อ๋อเอาข้าวผัดครับ ครับ ร้านร้านข้าวอะไรบางอาหารตามสั่งเหรอ
อ๋อค่ะ ฝากฝากข้าวผัดให้น้องอิงหน่อย
อ๋อ ฝากซื้อข้าวผัดนะครับ กล่องหนึ่งถ้ามีนะถ้ามีนะ เอาไม่ใส่พริกพริกไทยครับให้เด็ก ขอบคุณครับ
<laughs> เข้า
ข้าวผัดไก่ข้าวผัดไก่ครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยโอ้โห
ำว่าลงน้ำ
โอ้โห สนุกไหมคะ
สนุก
โอ้โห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 วันนี้ถูกใจยังเมื่อวานฝนตกใช่ไหมคะ
คน
ใช่
โอ
มุสลิมไม่ได้
้
เวลาฝนตก
ฮะ
คนมุสลิม
เออเออ
เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ
อย่าบ้าลงมาตามลงน้ำ
เอาอะไรคะ
เราเราจะไม่
โอ
เอา
้
นี่เต่าลงน้ำอ่ะ เต่าลงน้ำเหรอ
ฮ่าฮ่า
นั่งรถไปเลย
โม่น้องนั่งกับแม่เลยใช่ไหมคะเนี่ยอ่ะระวัง
นี่อ่ะน้องเต่าว่ายไปหาน้องแล้วนะไปไหมเต่าไปหาน้องไหม
ระวัง ไหนขาอย่างงี้นะ ดูขาแม่ดูขาแม่น้องอิงดูขาแม่ <laughs>
น้ำว่านี่ ไว้หมา
เอาอิงอยากเล่นแพไหมอะลูก
ได้อย่างของเขามาเล่นได้
แต่อิงจะเล่นมาล่ะแต่อิงไม่เล่นก็ไม่เอามา
ป้าจับไว้นะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้
เอาอ่ะอิงเล่นอ่ะ
เผื่อเขาอยากนั่งข้างลอยข้างบน
อ่ะ เอามา
เดี๋ยวแม่ไปเอาแพรก่อน
พี่จำปิดกล้อง
ไปเอาแพรก่อนตึ๊ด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  อ่าเดี๋ยวแม่จ๋าเดินไปเอาแพรก่อน ว้าวว้าวว้าว จึ๊บ <laughs> ตุ้มตุ้มตุ้ม มาเอาแพร อ้าวแม่จ๋ามาเอาแพรให้น้องอิงแล้ว ว้าวว้าวเลย อือหือ เอ้า ตุ่ม อ่ะน้องอิงพร้อมยัง
ต้อง
โอ้โห
ลงมาฟ้าเลย รถ
ฮึบโอ้โห ฮึบ <laughs> ลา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 
น้ำไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไงหลังตุ้มนะ
อุ้ย ลอยแล้ว อุ้ย
นอนได้ด้วยนะเอาหัวไป
อุ้ย อ่ะนอนได้ด้วยนะน้องอิงนอนได้ด้วยนะ นี่นอนฝั่งนี้นอนฝั่งนี้เอาหัวมาฝั่งนี้ โอ้โห
สบายเลย
ลอยทะเล เลยอุ้ย
สบายเลยโอ้โหยังไง
อือหื อ
ไปนู่นเลยนู่นเลย้
โอ ย ว้าวว้าวว้าว
ไปหาแม่นู่นนู่นไป
มาน้องอิงมาหาแม่เลย ดื้ออุ้ยนอนตัวแข็งเลยอุ้ยอุ้ย
กลัวเลย
อุ้ยนอนตัวเก่งเลย อุ้ย อุ้ยนอนตัวเก่งเลย
นู่น
สบายค่ะ
สวัสดีสวัสดีนะก่อนสวัสดีจ้า
Good morning ก่อนน้องอิง Good morning ก่อนเร็ว
หมอนี่ยัง
Good morning
อ้าวลุกลุกอ่ะ
โอ้กำลังกำลังสบายกัน โอ้กำลังสบาย
อ่ะนอนจ้านอนจ้ะ มันเห็นแป้งน้องแป้งแม่ไปทาเนี่ยทาแก้มเนี่ยเห็นไหม ขาว
โอ้โหนอนสบายเลย บุ้งบุยบุ้งบุย
ได้หมดแล้ว
บุ้งบุยบุ้งบุย โอ้โห อันนี้สระเด็กนะเนี่ยดูสระผู้ใหญ่ ยาวเลย
อิงไปเล่นน้ำสมใจอยากนะ
อ้าววันนี้ฝนไม่ตก
งานเดี๋ยวจะมาเสร็จมามาอยู่เทียบเลยนะ
<laughs>
<laughs>
เป็นไงวันนี้
บ้า
เอาลงฝั่งนี้ลงฝั่งพ่อนี่ ลงฝั่งนั้นมาพ่อจับไม่ได้
จะบุยโอ้โห
บ้าบ้าเล่นนะบ้านาน
ป้านอนแล้วใครอุ้มน้องอะลูก
ป้านอนไม่ได้สิลูกแล้วใครจะดูน้องล่ะคะ
ป้านอนแล้วใครเล่นน้องแล้วใครเล่นกับน้อง
เออไม่ได้เลยนะ
น้องน้องน้องนั่ง
อ่ะน้องนั่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอฟัง
อ่ะ
ได้ไหม
ด
ได้ไหมี ได้ไหม ได้ไหม
<laughs> อ่ะน้องอิงไหว้
จ้า
ไหว้ไหว้เลยมาขาตีขามาค่ะแม่
มาไหว้แบบนี้
ขาด้วยขา ขา
ขาสมัครขาสมัคร
เอาตีขามาบุมบุมอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเร็ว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 อะไรอย่างเงี้ยเร็วเร็วเอออย่างนั้นแหละ
เออนั่นแหละลูกนั่นแหละอันนั้นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละว่ายมาว่ายมา โอ้ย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 
เอาปล่อยนะ
ไปละป้าไปเลยนะ
ได้ไหม
ว่ายได้เปล่า
ได้ไหมได้ไหมครับถ้าปล่อยได้ไหม
ไม่
<laughs>
ต้องเล่นอย่างนี้
เอ๊ะอย่างนี้อ่ะ
พี่มา
เพิ่งมาเยอะเหรออุ้ยอุ้ย
ลู
อุ้ย
รวยทิ้ง
อืม
ที่ว่า
อืม <laughs> อันนี้ น้ำธรรมดาไง ไม่ได้นะ
น้ำ แม่เต่า
อ้าวเต่ามาอยู่ตรงนี้ตัวนึงเหรอคะเนี่ยบู บู
แม่เต่าลงน้ำเลย
เอาเต่าลงน้ำเลย
ว้าเต่าลงน้ำ
เนี่ยเต่าลงน้ำแล้วลูก้
โอ
แม่เต่าลงน้ำเนี่ย
หนาวปะคะ
มันหนาวมันมันเย็น
ไม่หนาว อ๋อมันเย็นเหรอคะ
นี่ไปแล้วนะ
อุ้ยพี่เต่าไปแล้วนี่ โอ้โหวันนี้เรามารีวิวพี่เต่ากัน โอ้ป้าเอาพี่เต่าหลายๆตัวมาไหว้พร้อมกันได้ไหมคะโอ้โหมาแล้วไหว้มาหาน้องอิงแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะฝึกตีเท้าไปก่อนฝึกตีเท้าอย่างงี้บุ้ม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  อ่าฝึกตีเท้าไปก่อนเลย
อ่าไปแล้วนะพี่เต่าไปหาน้องอิงแล้วนะ
อย่างงี้อุ้ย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  มาแล้วมาแล้วน้องอิงพี่เต่ามาแล้ว ว้าวพี่เต่าสีอะไรเนี่ยโอ๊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 ย
อ่ะพี่เต่าชนไหมพี่เต่าไม่ชน นี่
พี่เต่ามาแล้ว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 โอ๊ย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 
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ไปหาอิงแล้วนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่ดาราที่แล้ว
โอ๊ย
เอาพี่เต่าชน
อ้าวพี่เต่าชนเลย
นี่ไปนี่ไปหาอิงนะ
นี่มาหาน้องอิงแล้ว
นี่
ว้าว
นี่หาอิงนะหาอิงนะ